ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ในวันนี้ เรานักศึกษาสถาบันวิชารามจะมาร่วมกันส่งการบ้านนะคะ การบ้านของเราในวันนี้จะมีพี่น้องจากเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ ถือว่าเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะคะ วันนี้มา ร่วมกันรับการบ้านของนักศึกษาด้วยกันนะคะ ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมา สิบหก ปีนะคะ เป็นรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามนะคะ ในวันนี้ก็ยินดีที่จะแนะนำพี่น้องเพิ่มเติมนะคะ วันนี้พี่น้องเรามาจากทั่วโลกเลยนะคะ มารับการบ้านของเรา งั้นเราแนะนำจากต่างประเทศก่อนนะคะ จากต่างประเทศก่อนวันนี้พี่ตัวเพชรแก่นพุทธนะคะ พี่ตัวมาร่วมรับการบ้านกับเราค่ะ เชิญพี่ตัวค่ะ
ครับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ เจริญธรรมสำนึกดี จิตอาสาทุกท่านและผู้เข้ารับการอบรม ผมชื่อตัวนายเพชรกันพุทธ เป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญหก สหรัฐอเมริกานะครับ อายุเจ็ดสิบสองปี <laughs> เป็น จิตอาสามาแล้วแปดปี ตอนนี้กำลังศึกษา อริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีปีที่เจ็ด ยินดีที่เข้ามา ร่วมรายการนะครับสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ตัวบอกว่าอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ มีมากกว่าพี่ตัวด้วยนะคะ <laughs> เชิญพี่หมอกันดาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วเจริญธรรมทุกๆท่านเลยค่ะ ที่การดาศักดิ์สอนชัยนะคะอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพอดีดรนิดหน่อยพูดถึงอายุก็เลยจะบอกก่อนว่าอายุก็มากกว่า นิดเดียวเองค่ะคือเจ็ดสิบสามนะคะแต่ว่าอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะคะที่ให้เราได้นับกันเท่านั้นเองค่ะก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมา ปีนี้เป็นปีที่เก้านะคะ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะอาชีพเดิมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวินิจฉัยนะคะ เกษียณอายุราชการมาก็ยัง ช่วยรับงานปรึกษากับสอนนักศึกษาแพทย์มนเรศวรที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะก็ยินดีที่จะมาเป็น พลังร่วมกับพี่น้อง ใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในองค์กรเราเดียวกันค่ะเป็นพลังร่วมกันนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เราจะได้เห็นพลังสูงวัยอย่างมีพลังนะคะ Active Aging นะคะ นี่เราก็จะเจอในกลุ่มของแพทย์วิถีธรรมเราที่เราพูดถึงอายุให้ได้ให้ได้ฟังกันในครั้งนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นความเป็นความเป็นวัยรุ่นในวัยที่บอกว่าประสบการณ์สูงเนี่ยนะคะ เราจะเรียกในกลุ่มของเราว่าผู้มีอายุยาวนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่มีอายุยาวอย่างมีพลังนะคะ มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ แล้วก็เป็นผู้ผู้ที่จะเป็นต้นแบบให้พี่น้องได้เข้ามาร่วมเรียนรู้กับพวกเราได้ว่าดูแลสุขภาพอย่างไรจึงจะได้แบบนี้นะคะค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ ภาคกลางค่ะ เชิญพี่น้องจากภาคกลางนะคะ
ค่ะ กราบขอรับท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรม พี่น้อง วิชรามทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็ชื่อกิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะ อายุห้าสิบสามปีค่ะ เป็นจิตอาสามาสิบสี่ปีค่ะ ที่มาเป็นจิตอาสาเพราะว่าเป็นอดีตผู้ป่วย เอส แอล อี ค่ะ ที่คิดว่าจริงๆตั้งใจจะบำเพ็ญกับท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ก็คือมาดูแลสุขภาพและสุขภาพก็ดีขึ้น แล้วก็ตั้งใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่อาจจะสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอบำเพ็ญ ขอบำเพ็ญแบบอย่างน้อยๆก่อน ก่อนที่จะวางร่างวางขันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากวางร่างวางขันอย่างสงบ แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญก่อน ก่อนที่จะได้วางร่างวางขันนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะทำมาได้ถึงสิบสี่ปีนะคะ ก็เป็นสิบสี่ปีที่ มีความสุขนะคะ ทั้งได้เรียนหนังสือนะคะ ก็ ก็เรียนเยอะทีเดียวเลยค่ะ มาเรียน สถาบัน เรียนสถาบันอาสมศิลป์นะคะ ปริญญาตรีนะคะ สาขาผู้ประกอบการสังคมนะคะ ความถนัดแพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วก็ยังเรียนอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีนะคะ ของสถาบันวิชารามค่ะ ยังเรียนของวิทยาลัยชุมชนเรียกว่าทางมูลนิธิ ส่งเสริมให้เรียนอะไรก็ก็เรียนหมดค่ะแล้วก็สิ่งที่ ที่จะเรียนที่ที่ได้เรียนอยู่ประจำก็คือเรียนการลดกิเลสค่ะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเพราะว่ากิเลสก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแต่ชีวิตก็ ผาสุกขึ้นเรื่อยๆค่ะก็วันนี้นะคะก็ยินดีแล้วก็ดีใจนะคะที่มาร่วม รับการบ้านนะคะเพราะว่าได้เห็นพี่น้องนะคะนักศึกษาวิชารามรุ่นรุ่นใหม่ๆเลยนะคะที่ท่านนั่ง first class มานะคะท่านก็มาด้วยความรวดเร็วนะคะก็มาด้วยความรวดเร็วมาถึงพวกเราด้วยความรวดเร็วแล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งที่พวกเราทำนะคะก็ท่านก็นำไปต่อยอดได้รวดเร็วเช่นกันนะคะก็เห็นแต่สิ่งดีงามนะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันดีๆนะคะที่ก็จะได้มาร่วมรับการบ้านเพื่อไปส่งท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะท่านอาจารย์ก็ฝากด้วยฝากด้วยนะคะฝากฝากทีมรับการบ้านนะคะเพื่อ ท่านอาจารย์ฟังอยู่ค่ะท่านอาจารย์แจ้งว่าท่านอาจารย์ก็ฟังอยู่นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ ทาง ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ทางเชียงใหม่ค่ะ เชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านนะคะค่ะชื่อผุษดีเจริญวยเจตค่ะชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญชื่อเล่นชื่อเฉงอายุสี่สิบห้าปีตอนนี้อยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นจิตอาสาปีที่สิบเนี่ยประมาณนั้นนะนะคะ นะคะตอนนี้ศึกษาอริยปัญญาโทอยู่ค่ะอดีตทำอยู่ที่สำนักงานสอบบัญชีนะคะซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาตินะคะแล้วก็ก็คือทำทั้งด้านตรวจสอบบัญชีแล้วก็ด้านฝึกอบรมค่ะโดยเน้นเป็นเรื่องของ ไอ ที แล้วก็มีเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยบ้างนะคะเป็นหน้าที่งานที่อยู่ของบริษัทนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ status ก็คือถ้าในเรื่องของการข้างนอกก็คือยังเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทยอยู่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ทำการงานอะไรตรงนั้นมากนักนะคะแล้วก็เป็นจิตอาสาประจำก็คือทำงานดีเป็นหลักนี่แหละค่ะอยู่กับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเรียนระดับปริญญาเอก เพื่อที่จะ ช่วยพัฒนาตนเองและพัฒนาองค์กรของเราร่วมกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่กิ่งแก้วแนะนำตัวเองนะคะ ทางภาคกลางแนะนำตัวเองนี่ท่านก็มาเรียนปริญญาตรีและปริญปริญญาตรีทั้งทางโลกและทางธรรมเมื่อเข้ามาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจะได้รับการส่งเสริมการศึกษา ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมๆกันนะคะค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ ท่านต่อไปนี้มาในนามของผู้ป่วยเลยค่ะค่ะ เชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ เรือนแก้วสว่างวงนะคะ ชื่อทางธรรมแก้วเย็นศีลค่ะ ก็อดีตผู้ป่วย มะเร็งรังไข่ระยะสามลุกลามในช่องท้องนะคะ ก็ รอวันตายรอไปรอมาก็เกือบห้าปีนะคะ ก็เลยชีวิตที่เหลือก็อยากจะ บำเพ็ญคุณงามความดีไปกับท่านอาจารย์นะคะ ก็มาเป็นจิตอาสาศูนย์บาทแล้วค่ะ
แจ้งอีกทีช่วงเย็นก็ได้นะพี่เอ๋
ค่ะก็ก็เป็นจิตอาสาศูนย์บาทค่ะ โดยที่ทิ้งหน้าที่การงาน ที่มี เงินเดือนหลักแสนนะคะ แต่ชีวิตผาสุกดีค่ะ ทำงานที่นี่ตั้งแต่ตีสี่ถึงสี่ทุ่มนะคะ <laughs> แต่กับ ชีวิตกับมีความสุข แล้วก็ไม่ไม่เคยรู้สึกเบื่อนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่นกก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งที่ จะเรียกว่าระยะสุดท้ายก็ได้นะคะนี่ฟังแนวคิดของพี่นกดีมากเลยค่ะพี่นกบอกว่า ให้เวลาทรมาน ก่อนตายนี่น้อยที่สุดก็เลยมาเลือกใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะเพราะรู้ว่ายังไงสุดท้ายต้องตายอยู่แล้วแต่ว่าการมาใช้ธรรมชาติบำบัดจะทำให้ทรมานร่างกายน้อยลงและคิดว่าช่วงสุดท้ายก็จะสั้นขึ้นนะคะนี่เป็นความคิดปล่อยวางอย่างมากเช่นกันนะคะ ที่ทำให้ท่านหายจากโรคได้การที่ไม่เร่งผลไม่กังวลแล้วก็พร้อมที่จะรับยินดีที่จะรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้พี่พี่นกก็มาเป็นจิตอาสาศูนย์บาทที่ทำงาน ในเวลาต่อวันนี้นะคะมากกว่าตอนทำงานเงินเดือนแสนบาทอีกนะคะ <laughs> เงินเดือน ตอนนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าตรู่นะคะตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะคะเราก็มีกิจกรรมแล้วนะคะตอนนี้จนถึงตอนค่ำนี่ก็คือการทำงานอย่างผาสุกเราเป็นการบำเพ็ญนะคะเราเรียกการงานของเรานี่ว่าเป็นการบำเพ็ญที่จะ ทำให้เราสามารถพึ่งตนเองได้พัฒนาจิตวิญญาณของเราและก็ขณะเดียวกันก็ได้ทำกุศลช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยนะคะทำบุญก็คือชำระกิเลสตัวเองแล้วก็แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการทำกุศลดังนั้นก็ถือว่าเวลาตลอดเวลาทุกวินาทีนี้เราได้มีโอกาสทำบุญและทำกุศลไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามที่เข้ามาร่วมเรียนรู้กับพวกเราก็ได้ทำเช่นนั้นเช่นกันนะคะ ทุกท่านจะได้ทำบุญไปด้วยก็คือชำระกิเลสของตนเองไปด้วยและก็ได้ทำกุศลไปด้วยนะคะการมาส่งการบ้านนี่ก็คือกุศลเรื่องหนึ่งนะคะในหัวข้อการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะท่านมาแบ่งปันผลที่ท่านปฏิบัติจากการเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมไป ให้พี่น้องได้ร่วมรับฟัง พี่น้องก็จะมีทั้งพี่น้องจิตอาสาในนี้นะคะ ในห้องซูมด้วยกัน และก็นักศึกษาสถาบันของเราด้วยกันที่เข้ามาร่วมกันส่งการบ้านนี้นะคะ นอกจากกลุ่มเราได้รับฟังได้รับการแบ่งปันแล้วก็ยังถ่ายทอดออกสู่สาธารณะให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นี่คือการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องที่มีความพร้อมเตรียมพร้อมเลยนะคะ มาส่งการบ้านทำกุศลร่วมกันค่ะ วันนี้มีท่านแรกที่จะส่งการบ้านกับเราในวันนี้นะคะ เชิญเปิดกล้องเปิดไมค์ได้นะคะ